ทำระบบน้ำหยด รดน้ำทุเรียนในหน้าแล้งนะครับ ครับวิธีง่ายๆเดี๋ยวจะทำให้ดูครับแป๊บนึง ครับก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องมี2อย่างนะครับ เสร็จแล้ว ฝานี่เราจะเจาะรูไว้แบบไหนก็ได้นะ ผมเจาะแบบ แฉกนะครับ แล้วก็ เจาะรูแบบไหนก็ได้นะครับเสร็จแล้วนี่ขวดนี้ ผมได้ไอเดียนี้มาจาก ผมนี่เป็นเบาะจักรยานยนต์นะครับ เบาะมอไซค์นะครับผมได้ไอเดียมาจากเบาะมอไซค์นะครับ วิธีนี้ผมทำใช้ได้ เมื่อ6ปีที่แล้วนะครับ ใช้ได้ผลดีมาก แล้วก็ รับรองได้ว่าไม่ซ้ำกับใครแน่ครับ เพราะเป็นวิธีที่ผมคิดขึ้นมาเอง โดยความบังเอิญนะครับผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานเสร็จแล้ว เบาะรถผมเปียก <laughs> หน้าฝนไอ้เบาะมันรั่วครับไอ้หนังมัน ฉีกขาดนะครับ <coughs> น้ำเข้าไปซึม เสร็จแล้วปรากฏว่า ทั้งอาทิตย์ ทุกวันผมขับรถไปทำงานกับมอเตอร์ไซค์นะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ก้นผมเปียกทุกวัน <laughs> ก็เพราะสิ่งนี้ครับ ผมสังเกตว่าขนาดว่าเราจอดรถไว้ กลางแสงแดดนะ ตกแค่วันเดียวหลังจากนั้นไม่ตกเลยก็ยัง ก้นเปียกได้ทุกวัน <laughs> ก็เลย ว่านี่มันเก็บน้ำได้นาน เนี่ยเสร็จแล้วถ้าเอามาใส่ในเนี้ยทำแบบน้ำหยดเนี่ย มันคงจะ โอเคแน่ๆเลยแล้วก็ได้เป็นอาทิตย์แน่ๆเลยเพราะผมว่างที่จะไปรดน้ำทุเรียนแค่อาทิตย์ละครั้งนะครับก็ทำยังไงที่จะให้มัน อยู่ได้ทั้งอาทิตย์นะครับ <coughs> ก็เลยต้องเล่นแบบนี้นะครับ <coughs> แป๊บนะครับ วิธีทำครับ ก็ง่ายๆครับฉีกมาแล้วก็เท่าที่ใส่ได้ก็ยัดเข้าไปครับยัดให้เต็มในนี้ครับ ยัดให้เต็ม ครับเดี๋ยวผมขอพักกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูต่อ ครับก็เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ <laughs> ก็ผมย่นระยะเวลานะครับหลังเนี่ยก็เอาเนี่ยยัดเข้าไป ยัดเข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะยัดได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่กันแป๊บ ครับเดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่กัน ครับก็เปิดน้ำใส่เลยนะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ครับแป๊บ ครับก็จากนั้นก็เมื่อเราเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับเติมน้ำเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้ครับแบบที่เขาทำน้ำหยดทั่วๆไปครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บ ตอนแรกมันก็อาจจะไหลแรงๆหน่อยเพราะว่า มันยังเราเจาะรูไว้น้ำไว้เยอะนะครับเสร็จแล้ว มันก็ค่อยๆค่อยๆหยดลงไปนะครับ ในดินค่อยๆซึมลงไปในดิน เสร็จแล้ว พอหลังจากที่ น้ำแต่เนี้ยหมดที่ว่างๆหมด มันก็เหลือ ที่ฟองน้ำมันดูดไว้อะทีนี้มันค่อยๆปลดปล่อยให้เราทีละน้อยทีละน้อย จนว่าครบอาทิตย์หนึ่งผมมาเคยทำแล้วก็มาดู ไปดูไป เอาไม้ไปจิ้มจิ้มดูในฟองน้ำยังซึมๆยังน้ำยังอมน้ำอยู่นะครับแสดงว่า มันใช้ได้เป็นอาทิตย์นี่อยู่ได้ครับเสร็จแล้วที่ผมมาถ่ายนี่ <laughs> จะเห็นไอ้นี่ ไอ้ถังนี่คือการให้น้ำที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ววันก่อนที่เป็นการให้น้ำแบบคล้ายๆเนี้ย ระบบน้ำหยดแบบพึ่งตนเองเหมือนกันก็แบบทฤษฎีไส้ตะเกียงนะเสร็จแล้ว <laughs> น้ำมันชุ่มชื่นเกินไปผมกะว่าเอาแค่นี้พอ แป๊บนึง ก็กะว่าให้น้ำมันยังเหลือนะแป๊บ แป๊บ ปึ๊บ เนี่ยผมใส่ไม่จมเพราะว่า เดี๋ยวดินมันชุ่มชื้นเกินไปเพราะช่วงนี้ยังไม่ใช่หน้าแล้งจริงๆนะสำหรับบ้านผม ก็ ให้น้ำมันยังเหลือไว้เพราะว่าไส้ตะเกียงมันมาแค่นี้ เสร็จแล้วจากนี้ นู่นมันต่ำที่สุดตรงนู้นแสดงว่า มันดูดระดับนี้ก็ถูกต้องแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วก็ล้อมมาอย่างนี้ อันนี้คือ ทฤษฎีแบบไส้ตะเกียงแล้วก็ ดินแต่นี้จะชุ่มชื้นตลอดผ้านี่ยังชุ่มชื้นยังเปียกอยู่เลย ครับ นี่ขนาดว่าน้ำมันดูดไม่ได้แล้วนะ ผมก็กะว่า <laughs> ไม่ให้มันชุ่มชื้นเกินไปนะแต่ถ้าหน้าแล้งนี่จุ่มไส้ตะเกียงจนถึงนี่ได้นะ เสร็จแล้วใครจะเอาวิธีนี้ไปทำด้วยก็ได้นะครับ วิธีนี้นี่เนี่ย ในขณะผมเทเมื่อกี้น้ำยังหยดลง เนี่ยประหยัดน้ำได้ดีแล้วก็ ไม่ใช่ประหยัดน้ำหรอกคือ น้ำมันสามารถซึมลงได้เรื่อยๆจนกว่า และเรื่อยๆและนาน นานเป็นอาทิตย์นี่น้ำยังไม่หมดนะครับในขวดนี่แล้วก็ เนี่ยระบบน้ำหยดที่ดีที่สุด <laughs> ที่ผมค้นพบขึ้นมาเองนะครับเมื่อ6 ปีที่แล้วผมทำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วข้อจำกัดมันมีอยู่ว่า <laughs> หาฟองน้ำอย่างนี้ยากมาก <laughs> ผมก็เลย ไม่ค่อย ได้ทำนะครับแล้วก็ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับ ทำแล้วอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย ถ้าไอ อย่าให้มันชิดไอ้นี่เกินนะนี่ผมมาถ่ายให้ดูเพราะว่าที่ผมทำชิดๆนี่เพราะว่า อยากให้ถ่ายให้ดูต้นทุเรียนด้วย ครับ <coughs> ก็สามารถเอาไปทำกันได้นะครับระบบน้ำหยด ที่สามารถทำได้ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีระบบน้ำ นี่ ทฤษฎีแบบพึ่งตนเองของผม ที่ เคยทำมาแล้วได้ผลนะครับเพราะผมปลูกทุเรียนบนภูเขา ไม่ได้ ต่อระบบน้ำอะไรก็ ผมก็ทำอย่างนี้ครับถึงมันก็รอดได้เสร็จแล้ว สำหรับต้นที่รอด ในหน้าแล้งนะครับ เมื่อ ที่ทำอย่างนี้ก็รอดเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ <laughs> ไม่ได้ไปสนใจมันเลยนะ ต้นที่รอดของผมที่เคยรอด ที่ไม่มีระบบน้ำอย่างนี้ไปช่วยมัน ต้นที่รอดส่วนใหญ่จะเป็นต้นที่อยู่ ในดงหญ้าคานะครับ <laughs> หญ้าคาเนี่ยเหมือนที่ในหลวงท่าน ส่งเสริมให้ปลูกหญ้าแฝกนี่ หญ้าแฝกกับหญ้าคานี่ก็ตระกูลเดียวกันนะ แล้วก็ ผมไม่บนเขานี่ไม่มีหญ้าแฝกก็ มันปกติมีหญ้าคาอยู่ผมไม่ปลูกในดงหญ้าคานะ เสร็จแล้วรากมัน สงสัยมันคงจะซับน้ำดีมั้ง <laughs> มันช่วยให้รอดนะครับต้นอื่นนี่ตายนี่เพราะว่าแรงแต่ต้นที่อยู่ในดงหญ้าคานี่กลับรอด มันก็แปลกดีนะมันทำให้ ดินของเราชุ่มชื้น รักษาความชื้นในหน้าดินหน้าแล้งนี่ พยายามอย่าไปถอนมันนะครับพวกนี้ พวกหญ้าเนี่ย ถ้าเกิดหน้าแล้งก็รักษาความชุ่มชื้นไว้หาได้มาคลุม เนี้ยแล้วก็ หญ้าเยอะก็อย่าไปนั่นมัน ให้มันได้ความชุ่มชื้นพอ ในกลางคืนหญ้าไอ้พวกเนี้ยต้นพวกเนี้ย มันก็คายน้ำนะมันก็คายน้ำมาทำให้หน้าดินเราชุ่มชื้น แบบพวกหญ้าต่างๆเนี่ยมันก็คายน้ำมาก็หยดไปไหนก็ให้หน้าดินถ้าเกิดว่าหน้าดินของเรามีฟางเฟิงอะไรมาคลุมก็มันก็รักษาความชื้นไว้ได้นะ ครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ให้เห็นคร่าวๆนะครับสำหรับวิธีการทำน้ำหยดแบบ วิธีของผมนะครับคิดขึ้นมาเอง <laughs> จากประสบการณ์ที่นั่งรถ <coughs> มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเบาะรั่ว ฝนตกครั้งเดียวเปียกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก้นเปียกก็เลย นำเทคนิคนี้มาเผื่อแผ่เพื่อนๆนะครับหวังว่าคงจะ ถูกใจแล้วก็ได้ไอเดียไป ทำพัฒนาต่อนะครับ ก็สำหรับเพื่อนที่ ไม่มีระบบน้ำเหมือนกัน <laughs> ถ้ามีระบบน้ำก็ สปริงเกอร์อะไรของท่านไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปลูกบนเขาแบบพึ่งตนเองแบบนี้ก็สามารถเอาไปทำได้นะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากผมตุ๊กภูริพัฒน์ครับ เอาไปแชร์ต่อได้นะครับ <laughs> ไม่หวงวิชาครับ ก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมไอเดียใหม่ๆของผมต่อไปก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทดสอบ <laughs> ทดสอบไม้กันสั่นนะครับ <laughs> อ้าวบิน โอเคครับ สวัสดีครับ